ดีครับตอนนี้พี่ Dew ฟิตเนสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปกินข้าวทุกคนตอนนี้ลบสิบองศาหนาวสิบสอง
ลบสิบสอง
ลบสิบสองดูนะคุณ
หัว
เราสร้างควันกัน
ฮู ประคบเย็นไปในตัวทุกคนบอกได้เลยหน้าพี่ดิวชาไปหมดมันก็เลยไม่ค่อยบวมครับแม่ๆนะครับเดี๋ยวน้องนี่จะพาแม่ไปกินอาหาร อะไรนะอาหารเกาหลี มาดูกันเลยนะครับทุกคนนี่บรรยากาศ ยามเลย ดีครับตอนนี้เดี๋ยวก็ มาถึงร้านอาหาร แล้วนะครับที่ เกาหลีใต้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกัน โยเซโอ แล้วตอนนี้นะครับดิวก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับทุกคนร้านนี้เป็นร้านประจำที่ดิวอ่ะมากินบ่อยมากนะครับนี่ก็จะมีเมนูนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรนะครับคำสมิตา
คำชามิดา
และนี่นะครับก็เป็นเมนูนะครับทุกคนนี่
เดี๋ยวดูให้นะ
ว้าวเดี๋ยวเรามาสั่งกันเลยครับแม่แม่ ทุกคนตอนนี้ดิวก็กินเป็นแบบไข่น้ำนะครับแล้วก็ไข่เจียวนะครับเป็นเมนูที่อยู่เกาหลีนะครับวันนี้นำทีมโดยคุณอาร์ตเหมือนเดิม วันนี้อากาศหนาวมากคุณอาร์ต
สุดๆครับ
ลบสิบสี่องศา
สี่ไปเลย
สุดๆครับข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราออกไปแบบ สูดบรรยากาศว่าลบสิบสี่องศาจะหนักขนาดไหนดอกคุณอาร์ต
สุดเลยเหรอ
วันนี้พี่อินก็มานะครับให้ดูแค่มือก่อนเพราะว่าพี่อินก็ เดี๋ยวอัปเดตหน้าหล่อๆทีเดียว นะครับทุกคนรอติดตามนะครับส่วนพี่ดิวก็ ปึ้ง นี่นะครับทุกคน เราเป็นคนเก่งคนแกร่งอยู่แล้วครับ ที่ทำจมูกวันที่สองนะทุกคนปวดแผลปวดอะไรอยู่นะทุกคนแต่ถ่ายคลิปให้แม่ๆดูนะครับเพื่อติดตามกัน อันยองเซโย ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค ทุกคนแล้วนี่ก็คือเมนูไก่นะครับเหมือนไก่วุ้นเส้นบ้านเราอ่ะแม่โอ้โหน่ากินมากครับสมิตา โอ้โห เรามากินกันเลยทุกคนดูดิเนี่ยเป็นจะแซ่บจะแซ่บครับนี่ เมนูเกาหลีนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้นะครับดิวอยากจะบอกว่าน้ำซุปอร่อยมาก น้ำซุปหวานมากแม่แม่แซ่บหลาย แผลจะได้หายเร็วๆแม่ โอ้โห เดี๋ยวรอหน้านะครับว่าหน้าจะเป็นโอปป้าหรืออบๆนะครับทุกคนแต่ดิวเชื่อว่าน่าจะหล่อ หล่อไหมแม่หน้านี้เดี๋ยวรอมันเข้าที่ครับแม่ ไม่มีใครทำศัลยกรรมสองวันแล้วไม่ออกกล้องมีแต่น้องดิวนี่แหละทำเมื่อวานออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็เนี้ยก็คือให้แฟนคลับเห็นได้เลยเพราะเราเป็นคนจริงใจจริงใจเจอกัน ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับ ตอนเท่าไหร่นะ
หกหมื่นหกครับ
หกหมื่นหกพันวอนนะครับทุกคน ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ กับอากาศลบสิบสี่องศาแล้วดูปากครูอาร์ตโอ้โห สุดๆทุกคนนะครับ ตอนนี้พี่อินนำหน้าไปแล้วครับไปทุกคนแล้วตอนนี้ดิวออกมาจากร้านอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ลบประมาณสิบสี่องศาทุกโอ้โหหนาวแต่หิมะยังไม่ตกนะแม่ แต่แบบมาพบเย็นไปในตัวนะคะเมืองเกาหลี ที่นี่เป็นย่านกังนัมนะครับน้องดิวมาอยู่ย่านกังนัมนะ เพราะว่าดิวมาทำทำหล่อที่แถวนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกัน